ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Mandalay Hill นะครับ หรือยอดเขามัณฑะเลย์ นะครับ Mandalay Hill นี้ก็มีความสูงอยู่ที่ 236 เมตรนะครับ ก็เป็นจุดชมวิว
เฮ้ยติ๊กติ๊กก๊อฟ
นะครับ ที่มองเห็น ปูชนียสถานของที่สำคัญของในมัณฑะเลย์ นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ก็เราก็จะเห็นข้างหน้านี้ก็จะเป็น พระราชวังมัณฑะเลย์นะฮะจะเห็นคูน้ำ นะครับ แล้วก็พระราชวังมัณฑะเลย์อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็มีสนามกอล์ฟถ้าทางขวามือทางนู้นก็จะเป็นแม่น้ำอิราวดี
ไหน
นะครับนู่นนะหนูเห็นไหมลูกตรงนู้น น้ำอิราวดีนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เห็นไกลนั้นก็คือเมืองสกาย นะครับ และตรงฝั่งตรงข้าม เลยสะพานตรงนู้นไปก็คือเมืองอังวะนะครับ ตามคำตำนานก็กล่าวไว้ว่านะครับ พระพุทธเจ้านะฮะพระพุทธเจ้าก็ ทรงทำนายไว้ว่าโอเคพื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เนินเขาตรงนี้ก็เป็นที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปจะเจริญรุ่งเรืองด้านพุทธศาสนาในปี 2400 นะฮะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลให้ที่พระเจ้า มินดงนะครับ พระเจ้ามินดงได้ ย้ายราชธานี นะครับไล่ราชธานีจาก กรุงอังวะนะครับ มาอยู่ที่เมืองมัณฑะเลย์ นะครับ
ก็ดูทำไม ไม่เปิดให้เขาดูด้วย
โอเค ไม่เปิดโอเค ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็เป็นมณฑปนะครับ เป็นมณฑปซึ่งบรรจุนะครับ เป็นวิหารซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่พระบรมสารีริกธาตุไม่ใช่ เป็นพระสารีริกธาตุที่ขุดพบที่แคว้นคณราชประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งมีอักษรจารึกว่านะครับ เป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระบรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เมืองกุสินารานะครับ หลังจากที่อังกฤษได้เข้าไปปกครองเมืองคันธราชนะครับประเทศอินเดียเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วนะอังกฤษก็ได้มอบ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้กับ รัฐบาลพม่าหรือพุทธศาสนิกชนพม่านะครับ
จะดูได้
เพื่อมาประดิษฐานไว้ที่นี่ ก็มีนะครับมีฤาษีตนหนึ่งชื่ออู่คันทีนะเป็นชาวพม่านับถือพุทธศาสนามากก็เลยร่วมกันเรี่ยไรบริจาค พุทธศาสนิกชนพม่านะครับ ร่วมกันสร้างวิหารมณฑปครอบตรงนี้นะฮะซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สารีริกธาตุนี้ก็จะเป็น อะไรนะ
อะไรลืมเหรอ
ลืมพ่อลืม
อย่าไปพูดถึงเลย
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
พ่อลืมพี่ตื่น
ลืมก็คือพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็คือเดิมทีเป็นของพระเจ้านะขุดพบโดยพระเจ้ากสินกะมหาราชนะฮะคือกษัตริย์องค์ที่8นะครับองค์ที่8ของราชวงศ์อินเดีย
ใครๆก็รู้ว่าพ่ออ่านอยู่เนี่ย หยุดเปิด
ไม่รู้เลยหนูไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ถูกไหม แล้วก็มาดูแล้วก็มาชมวิวตรงนี้กันนี่หนูดูชมวิวตรงนี้นี่ ตรงนี้ ก็เป็นเมืองมัณฑะเลย์
โอ้มีหมอกด้วย
ไม่ใช่เมืองเลยข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำอิราวดี นะครับเป็นสนามกอล์ฟ หนู แซวพ่ออีกหาว่าพ่ออ่าน ได้ไงได้ไง
ไหน
ไม่เห็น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 ไม่โรยเลยใช่ไหม อ่ะเดิน
อยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่มี
เนี่ยเห็นไหมพ่อเสียคนดู
ไหน <laughs> ไอ้ยาถ้าหนูไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอกก็เดี๋ยวเป็นข้อมูลเฉยๆ
ก็โกหกอะ
ก็เป็นข้อมูล เดี๋ยวให้ชมวิว
สนามไดกอล์ฟ
ตรงนี้นะครับถ้ามองไปไกลๆนะใต้ตีนเขาฝั่งข้ามแม่น้ำอิราวดีไปจะเห็นเล็กๆสังเกตว่าจะมีเจดีย์นะเจดีย์มิงกุลแล้วก็เจดีย์
จะดีเลยจัง
ฉายาชื่อเต็มชื่อยากแล้วแต่เขาเรียกว่าทัชมาฮาล ทัชมาฮาลแห่งลุ่มน้ำอิราวดีนะครับสีขาวๆขวามือข้างๆเจดีย์มิงกุลนะครับ
นู
เล็ก่มาก
น มีสีน้ำตาลด้วย
ใช่ แบตพ่อจะหมดแล้ว โอเค การนี้เป็นวิวแล้วกันบอกเป็นวิวโดยรวม ถ่ายเด็กหัวเราะกัน ถ่ายเด็กหัวเราะ
คนขับอยู่ไหน
คนขับก็อยู่อีกที่หนึ่ง ตอนนี้เราก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินที่
Mandalay hill
Mandalay hill ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงลูก
5:30
ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงครึ่ง5 โมงครึ่งแล้วนะพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดิน
5 โมงขึ้น
5 โมงครึ่ง
พระอาทิตย์ขึ้น
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็
เยอะ
มาเยอะกันแล้วถูกต้อง เดี๋ยวช่วยพ่อด้วย นะ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดไฟแล้วมีเปิดไฟ
มันก็เปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไม่ได้เปิดเพิ่งมาเปิดเนี่ยเพิ่งเปิดเห็นไหมไฟเนี่ยเขาเพิ่งมาเปิด
อย่ามามั่ว
นะ พระอาทิตย์ประมาณ 5 โมง
กว่าจะเปิดได้
อ๋อ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วโอเค
เอ้าพูดจริงดิกว่าจะเปิดวิดีโอได้
เอ๊ นี้ผมก็กำลังพยายามซูมดูนะครับ ให้เห็นพยายามให้เห็น เจดีย์มิงกุลกับ ทัศมาเฮาส์แห่งลุ่มน้ำอิรวดีนะครับ สีขาวเล็กๆนะครับแล้วก็มิงกุลกับสีขาวเนี่ยผมพยายามซูมให้เห็นให้ใกล้ให้มากที่สุดอีกฟากฝั่งหนึ่งของลุ่มน้ำอิรวดีนะครับ นะครับนี่ผมไม่ซูมแล้วเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นวิวจาก Mandalay hill โอเคเดี๋ยวจะเดิน วนรอบ มาดูภายในกัน อันนี้ก็เป็นสถูปนะครับ ตามประวัติก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้การบริจาคนะครับที่ ถวายมาจากรัฐบาล อังกฤษตอนที่ปกครองอินเดียอยู่นะครับ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุนี้ก็ขุดค้นพบโดยกษัตริย์องค์ที่ 7 ของอินเดีย เห็นป่ะเห็นเจดีย์ป่ะเห็นอะไรบ้าง
เจดีย์สูงสูง
อ๋อจริงเหรอ
เจดีย์อีกอันหนึ่งอะ
เหรอ เจดีย์เมงกุลเห็นไหม
ไหนอะ
เมงกุลสีแล้วก็เจดีย์ขาวๆนะเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม?